เราจะเดินไปดู กันว่า มีอะไรบ้าง น้ำใสมากนะ ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นหินนะครับทุกคนมันก็จะน้ำใสเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงที่เขาบอกว่าเป็นสะพานแก้วตรงนู้นกันนะ มันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า นะครับ เดินดูสะพานไม้อะลงไปได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม สะพานไม้ นี่ก็ห้ามกระโดดน้ำทุกคนแต่ว่า โอ้มีปะการังด้วยนะ ดูสิ ถ้ากล้องเห็นก็จะมีเห็นปลานะครับตัวลายๆนะคน ตรงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย ทุกคน ยังเห็นปะการังชายฝั่งอยู่เลย นะ ก็ยังสมบูรณ์อยู่ก็ห้ามกระโดดน้ำ นะ ฮิวใจได้ดีมากเลยอะ สิ นี่ครับ mearrived ได้มาถึงแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า จังหวัดระยองครับ